สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับแอนอีกแล้วนะคะ วันนี้แอนก็จะพาเพื่อนๆมาทำพะแนงนะคะ แล้วก็เมนูพะแนงที่ร้านแอนนี่ขายดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแอนจะ พาเพื่อนๆทำพะแนงแล้วก็บอกสูตรของพะแนงที่ร้านแอนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นน้ำกะทินะคะ เป็น ยี่ห้อกะทิชาวเกาะนะคะ แอนก็จะใช้460 ml นะคะ แล้วก็ทั้งหมด 5 กระป๋องนะคะ เพราะว่าแอนจะทำน้ำพะแนงไว้นะคะ ประมาณ หนึ่งนะคะ ซึ่งทั้งหมด 5 กระป๋องนี้ก็ขาย กับลูกค้าได้นะคะ ประมาณ 15 คนนะคะเพื่อนๆซึ่งมันจะง่ายมากเลยถ้าเราทำน้ำไว้แล้วนะคะ ลูกค้ามาเราก็แค่ตักน้ำพะแนงนะคะ ใส่หม้อนะคะ แล้วก็ใส่ผักใส่เนื้อที่ลูกค้าสั่งนะคะ ประมาณ 3 นาทีค่ะ พอเดือดปุ๊บๆเราก็ เสิร์ฟให้ลูกค้าได้เลยนะคะ พร้อมกับข้าวจัสมินนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นพะแนงที่แอนใช้นะคะ แล้วแอนก็จะเปิดพะแนงนะคะ แล้วก็จะตักใส่หม้อนะคะ ซึ่ง ตรงนี้ของแอนตักแกงน้ำพริกของพะแนงนี้ใส่ในหม้อนะคะ ก็ประมาณ2 สปุนนะคะ ก็คือ 2 ช้อน โต๊ะเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ตอนนี้แอนก็ใส่น้ำมันไปแล้วนะคะ น้ำมันนี้จะเป็น 2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เปิดไฟ ก็แอนก็จะไม่ใช้ไฟแรงมากนะคะ ใช้ไฟ ปานกลาง ต่อไปแอนก็จะใส่พริกของพะแนงนะคะ น้ำพริกของพะแนง อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกของพะแนงนะคะ แอนจะใส่2 ช้อนโต๊ะนะคะ นี่ค่ะ คั่วพะแนงเข้าให้เข้ากับน้ำมันนะคะ สักพักหนึ่ง อันนี้จะเป็นสูตรทางร้านของแอนเลยนะคะ ลูกค้าชอบมากเลยค่ะ ลูกค้าบอก super yummy นะคะ ทีนี้พะแนงของเราถ้าใส่แค่เครื่องแกงอย่างเดียวมันก็จะไม่แดงนะคะ อันนี้คือผงปาปริก้านะคะเพื่อนๆ เราก็ใช้ 2 ช้อนโต๊ะเช่นกันค่ะ ปาปริก้านี้รสไม่เผ็ดนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆจะต้องเลือก ปาปริก้าที่รสไม่เผ็ดนะคะ ปาปริก้าเขาจะทำให้สีของพะแนงแดงนะคะเพื่อนๆอันนี้เคล็ดลับเลยนะคะ ไฟปานกลางนะคะ แล้วก็เคี่ยว พริก แกงพะแนงแล้วก็ปาปริก้าให้ หอมสักพัก ให้แห้งสักพักนะคะ ต่อมาแอนก็จะใช้ coconut milk นะคะ นี่ค่ะ เทน้ำกะทิเข้าไปก่อนนะคะ เข้าไปก่อนหนึ่งกระป๋องนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เคี่ยวนะคะ เคี่ยวให้ กะทิกับ พริกแกงแล้วก็ ปาปริก้าเข้ากันนิดนึงนะคะ ต่อมาแอนก็จะใช้ทั้งหมดเลยค่ะ ทั้งหมด4กระป๋องนะคะ อันนี้ขายได้15คนนะคะเพื่อนๆ15เมนู เราก็คนค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ คนแล้วก็รอให้น้ำเดือด แล้วก็ปรุงค่ะ เดี๋ยวผงปาปริก้าจะแดงนะคะ สีจะแดงนะคะ จะทำให้สีแดง แล้วก็ทำให้พะแนงเราสวยขึ้นนะคะ ถ้าไม่มีผงปาปริก้าสีก็จะไม่สวยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ เรารอให้เขาเดือดนะคะ เดี๋ยวเรา หลังจากนั้นเราจะปรุงรสค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการปรุงนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ มาดูวิธีการปรุงของแอนนะคะ การปรุงพะแนงที่อร่อยที่สุด ที่ร้าน ThaiPalate นะคะ น้ำตาลก็จะ 250 ml นะคะ อันนี้แอนเปลี่ยนหม้อนะคะ ต่อมาก็จะเป็นน้ำปลานะคะเพื่อนๆ น้ำปลาก็จะขนาดเดียวกันนะคะ 250 ml นะคะ น้ำปลา 250 ml ใส่ลงไปเลยค่ะ ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้นะคะ แอนก็จะใช้ ผงชูรสหรืออายิโนะโมโตะนะคะ 1ช้อนค่ะ 1ช้อนนะคะ แล้วเราก็คนนะคะ แล้วเราก็คนนะคะ แอนก็จะใช้อันนี้ จริงๆ แอนใช้หม้อแบบนี้มันเป็นหม้อ warmer นะคะเพื่อนๆ แต่ว่า แอนไม่ได้เปิดไฟนะคะ คือความร้อนมันอยู่ในพะแนงอยู่แล้วนะคะ นี่คือน้ำพะแนงของแอนนะคะ อันนี้จะได้อยู่ที่ 15 ออเดอร์นะคะเพื่อนๆ 1 ออเดอร์เราก็แค่นี้ค่ะ ใส่ในหม้อนะคะ ใส่ในหม้อให้ลูกค้าแล้วก็เติมเนื้อเติมผักแค่นั้นค่ะ เราไม่ต้องปรุงอีกแล้วนะคะ เพราะตอนนี้เราเตรียมไว้แล้ว เราทำแบบนี้ไว้นะคะเพื่อนๆ เราใช้ได้ประมาณ 3 วันนะคะ ขายไม่หมดก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ถ้าเกิน3วันเราก็ต้องทิ้งนะคะ โดยปกติแล้ว2วันก็หมดแล้วค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำเยอะเนาะ15ออเดอร์เอง ตอนนี้สีของปาปริก้าเริ่มแดงแล้วนะคะ คือเราเปิดอุ่นไว้ก็ดีนะคะเพื่อนๆ เปิดไฟอุ่นๆไว้ให้ปาปริก้ามันออกสีนะคะ สำหรับหม้อแบบนี้เราไม่เปิดไฟแรงนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่หม้อที่จะ ทำกับข้าวนะคะ มันเป็นหม้อ warmer แอนเปลี่ยนมาใช้อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ชิมกันค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้แอนกำลังจะชิมนะคะ อร่อย ใครทำอร่อยสุดๆเลย อร่อยมากเลยค่ะ รสนี้ลูกค้าชอบมากเลยค่ะเพื่อนๆ ขายดีมากเลยพะแนง ขายดิบขายดีเลย เราก็จะค้างอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ก็คือเปิดไฟอ่อนๆไว้อย่างนี้เนาะ จน น้ำตาลละลาย แล้วก็ปาปริก้าออกสีแดงนะคะ ก็เหมือนกับว่าเราเคี่ยวมันนะเนาะ ไฟอ่อนๆ ให้เขาทำงานของเขานะคะ ในเรื่องของเครื่องปรุง เสร็จแล้วค่ะ อันนี้คือน้ำพะแนงที่ร้าน ThaiPalate นะคะ นี่คือทำน้ำพะแนงไว้แล้วนะคะ ลูกค้ามาเราก็เตรียมให้ลูกค้าเลยค่ะ ขนาดนี้ค่ะ 1ท่านนะคะ 1ออเดอร์ เดี๋ยวลูกค้ามาแอนก็จะทำให้เพื่อนดูนะคะ ว่าเราประกอบเป็นอาหารยังไง แล้วก็เสิร์ฟลูกค้ายังไงนะคะ